ลองนึกภาพตามผมนะครับ ส่วนที่ลึกที่สุดของมหาสมุทรที่ที่มืดสนิท แล้วก็มีแรงดันน้ำมหาศาลขนาดที่เอ่อบดขยี้เหล็กได้สบายๆ เป็นโลกที่เราสำรวจไปน้อยกว่าพื้นผิวดวงจันทร์ซะอีก ทีนี้ลองจินตนาการต่อว่าถ้าในความมืดมิดนั้น มันมีแสงไฟจากฐานทัพขนาดใหญ่ซ่อนอยู่ แต่ไม่ใช่ฐานทัพเรือดำน้ำแบบที่เราเคยเห็นกันนะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ เป็นคำกล่าวอ้างที่มาจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐคนหนึ่งเลย ที่ยืนยันว่าเขาได้ข้อมูลวงในมา ข้อมูลของเราวันนี้ก็จะมาจากบทความหลายชิ้นเลยครับ ที่รวบรวมคำให้สัมภาษณ์จากสสทิมเบอร์เชตเราจะมาดูกันว่าเรื่องที่เหมือนหลุดมาจากหนังไซไฟเนี่ย มันมีที่มาที่ไปอย่างไร มีอะไรสนับสนุนบ้าง
ใช่เลยค่ะ ประเด็นที่ทำให้เรื่องนี้มันน่าสนใจขึ้นมาทันทีเลยนะ ไม่ใช่แค่เพราะว่ามันแปลก แต่มันเป็นเพราะว่า ใครคือคนที่พูดเรื่องนี้ออกมา นี่ไม่ใช่ทฤษฎีสมคบคิดจากในเน็ตนะคะ แต่เป็นคำพูดของสสทิมเบอร์เชตซึ่งเขาเป็นหนึ่งในคณะกรรมาธิการตรวจสอบของสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐเลยนะ คือเป็นคณะทำงานที่มีอำนาจเรียกสอบสวนหน่วยงานรัฐได้เลย การที่คนที่มีตำแหน่งระดับนี้ กล้าเอาชื่อเสียงตัวเองมาเสี่ยงกับเรื่องแบบนี้ มันทำให้เราต้องหยุดคิดแล้วถามว่า เขารู้อะไรมากันแน่คะ
นั่นสิครับ มันยกระดับเรื่องนี้จากเรื่องลี้ลับ ไปเป็นประเด็นด้านความมั่นคงได้เลย งั้นเรามาเริ่มกันที่ตัวบุคคลก่อนเลย ทิมเบอร์เชตสสจากรัฐเทนเนสซีพรรครีพับลิกัน เขาเป็นหนึ่งในไม่กี่คนเลยที่ออกมาพูดเรื่อง ยู เอ พี หรือ ยู เอฟ โอ อย่างจริงจังมาตลอด แล้วคำกล่าวอ้างหลักที่ทำให้คนฮือฮาก็คือ เขาเชื่อว่ามีฐานทัพของสิ่งมีชีวิตนอกโลก อยู่ใต้ทะเลจริง ๆ ประมาณเอ่อห้าถึงหกแห่งนอกชายฝั่งสหรัฐ ฟังครั้งแรกนี่มันพล็อตหนังฮอลลีวูดชัด ๆ เลยนะ
อืมเหมือนมากค่ะ แล้วเพื่อไม่ให้คุณมองว่าเขาพูดลอยๆนะคะ เบอร์เชตจะย้ำตลอดว่าข้อมูลของเขาเนี่ยไม่ได้มาจากการเดา แต่มาจากแหล่งข่าวระดับสูงในกองทัพ แล้วที่สำคัญที่สุด มาจากผู้แจ้งเบาะแสหรือ whistleblowers ซึ่งคำนี้สำคัญมากในบริบทของอเมริกา ไม่ใช่ใครก็ได้นะคะ ที่จะเรียกตัวเองแบบนี้ได้ ต้องเป็นเจ้าหน้าที่รัฐที่ออกมาเปิดโปงข้อมูลลับ อย่างกรณีล่าสุดที่ดังมาก ๆ ก็คือคุณเดวิดกรัชอดีตเจ้าหน้าที่ข่าวกรอง การที่เบอร์เชตอ้างแหล่งข่าวประเภทนี้ก็เหมือนเป็นการส่งสัญญาณว่า นี่ไม่ใช่เรื่องที่เขามโนขึ้นมาเองนะ
อ๋อ พอมีเรื่อง whistleblower เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ย บริบทมันเปลี่ยนไปเลยนะ มันดูจริงจังขึ้นเยอะเลย ทีนี้นอกจากเรื่องที่ตั้งของฐานทัพแล้ว สิ่งที่เบอร์เชตอ้างต่อไปนี่สิครับ ที่มันโอ้โห ยกระดับความน่าทึ่งไปอีกขั้นเลย เขาไม่ได้พูดแค่ว่ามีอะไรอยู่ใต้น้ำ แต่เขาลงรายละเอียดได้ว่ามันเดินทางยังไง เขาพูดถึงเทคโนโลยีที่เรียกว่า วัตถุที่เคลื่อนที่ข้ามตัวกลาง หรือ Transmedium Craft
ใช่ค่ะ Transmedium Craft แค่ชื่อก็บอกคุณสมบัติแล้วก็คือสามารถเคลื่อนที่ข้ามตัวกลางที่แตกต่างกันสุดขั้วได้
ซึ่งเบอร์เชตอธิบายได้เห็นภาพมากครับ เขาบอกว่าลองนึกภาพวัตถุที่บินอยู่บนฟ้าด้วยความเร็วสูงมากๆ แล้วจู่ๆก็พุ่งดิ่งลงมหาสมุทร โดยที่ไม่ลดความเร็วลงเลย และที่สำคัญคือไม่เกิดการกระแทก ไม่เกิดคลื่นน้ำ ไม่มีอะไรเลย เหมือนเอามีดร้อนๆตัดเนยเลยครับ มันเหลือเชื่อมากนะ
สิ่งที่น่าสนใจในทางวิทยาศาสตร์คือจุดนี้แหละค่ะ ที่เป็นตัวบอกว่าเทคโนโลยีนี้มันเหนือโลกไปไกลแค่ไหน คือในทางฟิสิกส์เนี่ยน้ำมีความหนาแน่นกว่าอากาศประมาณ แปดร้อย เท่า การเคลื่อนที่จากอากาศไปสู่น้ำด้วยความเร็วสูงขนาดนั้น มันควรจะเหมือนการวิ่งชนกำแพงคอนกรีต ลองนึกภาพเรากระโดดน้ำท่าผิดๆสิคะ
โอ้เจ็บเลยครับ
ใช่ไหมคะ ขนาดความเร็วไม่เท่าไหร่ยังเจ็บขนาดนั้น แต่นี่มันควรจะแหลกเป็นชิ้นๆในทันทีเลย การที่เขาอ้างว่าวัตถุเหล่านี้ไม่ได้รับผลกระทบใด ๆ เลย มันคือการฉีกทุกตำราฟิสิกส์ที่เรารู้จัก และนี่คือเหตุผลที่เขาฟันธงว่ามันไม่ใช่เทคโนโลยีของมนุษย์แน่นอนค่ะ
แล้วแล้วมีเทคโนโลยีอะไรของมนุษย์ในปัจจุบันที่พอจะทำอะไรแบบนี้ได้บ้างไหมครับ อาจจะไม่ต้องสมบูรณ์แบบขนาดนั้นก็ได้ แค่ใกล้เคียง
อืม ถ้าเอาตามทฤษฎีที่พอจะคุยกันได้ก็มีแนวคิดเรื่อง Supercavitation ที่ใช้ในตอร์ปิโดความเร็วสูงของรัสเซียค่ะ โดยการสร้างฟองแก๊สขนาดใหญ่ห่อหุ้มวัตถุไว้เพื่อลดแรงต้านในน้ำ แต่นั่นก็ยังเทียบไม่ได้เลยกับสิ่งที่เบอร์เชตอธิบาย โดยเฉพาะขั้นตอนการทะลุผ่านผิวน้ำโดยไม่มีแรงกระแทก เทคโนโลยีที่เรามีมันยังเกิดแรงปะทะอยู่ดี แต่สิ่งที่เขาอธิบายมามันเหมือนการบิดเบือนกฎฟิสิกส์รอบๆตัวมันเอง ซึ่งตอนนี้ยังอยู่ในขอบเขตของนิยายวิทยาศาสตร์ล้วนๆเลยค่ะสำหรับเรา
โอเค ชัดเจนเลยว่าถ้าเรื่องนี้จริง มันคือการปฏิวัติความเข้าใจของเราไปเลย แล้วเบอร์เชตมีอะไรมายืนยันคำพูดของเขาบ้างไหมครับ นอกจากคำอ้างจากแหล่งข่าวที่ระบุตัวตนไม่ได้ เพราะพูดแบบนี้ใครๆก็พูดได้
นี่เป็นคำถามที่สำคัญมากค่ะ และเบอร์เชตก็รู้ดี เขาเลยมักจะเล่าถึงเรื่องหนึ่งที่เขาอ้างว่าเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญ เขาเล่าว่าเคยได้รับการยืนยันเป็นการส่วนตัวจากบุคคลระดับนายพลเรือ หรือ Admiral ของกองทัพเรือสหรัฐ เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่กองทัพเรือตรวจพบวัตถุขนาดมหึมาใต้น้ำขนาดพอๆกับสนามฟุตบอล และวัตถุนั้นกำลังเคลื่อนที่ด้วยความเร็วที่เหลือเชื่อ ซึ่งเป็นความเร็วที่เรือดำน้ำที่ดีที่สุดของเรายังทำไม่ได้เลยค่ะ
โห วัตถุขนาดสนามฟุตบอลเคลื่อนที่ใต้น้ำด้วยความเร็วสูง นี่มันภาพจำจากหนังเรื่อง The Abyss เลยนะ แล้วการอ้างถึงนายพลเรือนี่มันทำให้น้ำหนักของเรื่องนี้เพิ่มขึ้นเยอะเลยนะครับ
คัญที่ต้องถามก็คือเบอร์เชตได้ระบุชื่อนายพลคนนั้นไหม มีการอ้างอิงถึงรายงานฉบับไหนหรือเปล่า เพราะตามข้อมูลที่เรามีอยู่ตอนนี้คือ เขายังไม่เคยเปิดเผยชื่อนายพลคนนั้นเลย ซึ่งในแง่ของการตรวจสอบข้อเท็จจริง มันก็ยังทำให้เรื่องนี้อยู่ในสถานะของคำบอกเล่าอยู่ดี มันเป็นเรื่องเล่าที่ทรงพลังมาก แต่ก็ยังขาดหลักฐานที่จับต้องได้มาเชื่อมโยงค่ะ
อ่า นั่นเป็นประเด็นที่เฉียบมากเลยครับ คือถ้าไม่มีชื่อหรือเอกสารอ้างอิง มันก็เหมือนกับการบอกว่า เพื่อนของเพื่อนที่เป็นหมอบอกมาว่าอะไรแบบนั้น ความน่าเชื่อถือมันจะลดลงไปเยอะเลย ซึ่งมันก็วนกลับไปที่ปัญหาเดิมๆของเรื่องนี้ คือการขาดหลักฐานที่ตรวจสอบได้จากสาธารณะ
ถูกต้องค่ะ แต่เขาก็มีเหตุผลที่ใช้อธิบายเรื่องนี้เหมือนกันนะ ซึ่งเป็นเหตุผลที่ค่อนข้างฉลาดและแย้งได้ยาก เขามักจะพูดประโยคนึงที่ว่า เราสำรวจพื้นผิวดวงจันทร์ได้มากกว่าพื้นมหาสมุทรเสียอีก มหาสมุทรจึงเป็นสถานที่ซ่อนตัวที่สมบูรณ์แบบสำหรับอารยธรรมที่ก้าวหน้ากว่าเรา คำพูดนี้มันเป็นการสร้างตรรกะที่สมบูรณ์ในตัวเองขึ้นมาเลย
จริงด้วย พอได้ยินแบบนี้แล้วมันก็ฟังดูมีเหตุผลขึ้นมาทันทีเลยนะ คือถ้าเราเป็นสิ่งมีชีวิตทรงปัญญาที่อยากจะมาตั้งฐานบนโลก เพื่อสังเกตการมนุษย์ การไปตั้งฐานในที่ที่มนุษย์แทบจะเข้าไม่ถึงเลยอย่างก้นมหาสมุทร มันก็สมเหตุสมผลที่สุดแล้ว
ใช่ค่ะ มันเป็นการให้คำตอบล่วงหน้าสำหรับคำถามที่ว่า ถ้ามีอยู่จริง ทำไมเราไม่เคยเจอ คำตอบก็คือ เพราะมันอยู่ในที่ที่เรายังมองไม่เห็น มันเป็นข้อโต้แย้งที่สมบูรณ์แบบ เพราะมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะพิสูจน์ว่ามันไม่มีจริง ในเมื่อเรายอมรับกันอยู่แล้วว่าเราสำรวจมหาสมุทรไปแค่หยิบมือเดียวเท่านั้น นี่คือความฉลาดในการนำเสนอข้อมูลของเบอร์แชทและกลุ่มผู้สนับสนุนของเขาค่ะ
ฟังมาทั้งหมดนี้มันทั้งน่าตื่นเต้นแล้วก็น่าปวดหัวในเวลาเดียวกันเลยนะครับ คือมันมีทั้งคำกล่าวอ้างที่ยิ่งใหญ่ มีตรรกะมารองรับ แต่พอจะหาหลักฐานจริง ๆ จังๆ มันก็กลับไปติดอยู่ที่คำว่า แหล่งข่าวที่ไม่เปิดเผยตัวตนตลอดเลย ซึ่งนี่ก็นำเราไปสู่เสียงวิพากษ์วิจารณ์จากอีกฝั่งหนึ่ง โดยเฉพาะจากแวดวงวิทยาศาสตร์
แน่นอนค่ะสำหรับนักวิทยาศาสตร์ หลักการสำคัญที่สุดคือ หลักฐานเชิงประจักษ์ ซึ่งหมายถึงข้อมูลที่จับต้องได้ วัดผลได้ และที่สำคัญที่สุดคือ ตรวจสอบซ้ำได้คำให้การของ whistleblower หรือคำบอกเล่าของนายพลเรือ แม้จะน่าสนใจ แต่ในทางวิทยาศาสตร์ มันยังไม่ถูกนับว่าเป็นหลักฐานที่หนักแน่นพอ
แล้วหลักฐานที่ไม่ธรรมดาที่ว่าเนี่ย หน้าตามันควรจะเป็นยังไงครับ ในกรณีนี้
Require extraordinary evidence หรือคำกล่าวอ้างที่ไม่ธรรมดา ย่อมต้องการหลักฐานที่ไม่ธรรมดาเช่นกัน สำหรับเรื่องฐานทัพต่างดาวใต้ทะเล หลักฐานที่ว่าก็อาจจะเป็น หนึ่ง. ข้อมูลโซนาร์หรือเรดาร์แบบดิบๆ ที่แสดงให้เห็นวัตถุเหล่านี้อย่างชัดเจน สอง. ภาพถ่ายหรือวิดีโอความละเอียดสูง และนี่คือที่สุดของหลักฐานเลย คือการเก็บกู้ชิ้นส่วนวัตถุที่พิสูจน์ได้ว่าไม่ได้มาจากเทคโนโลยีของมนุษย์ ตราบใดที่ยังไม่มีสิ่งเหล่านี้ปรากฏสู่สาธารณะ เรื่องราวทั้งหมดก็จะยังคงอยู่ในขอบเขตของคำกล่าวอ้างต่อไปค่ะ
แต่ถ้ามองในมุมของเบอร์เชตเขาก็อาจจะเถียงว่า ก็หลักฐานพวกนั้นมันมีอยู่จริง แต่รัฐบาลนั่นแหละที่ซ่อนมันไว้ แบบนี้มันก็กลายเป็นงูกินหางสิครับ ฝ่ายหนึ่งก็เรียกร้องหาหลักฐาน อีกฝ่ายก็บอกว่าหลักฐานถูกปกปิดอยู่
ถูกต้องเลยค่ะ และนั่นคือใจกลางของความขัดแย้งทั้งหมดในปัจจุบันนี้ มันไม่ใช่การถกเถียงกันเรื่องวิทยาศาสตร์อีกต่อไปแล้ว แต่กลายเป็นการต่อสู้กันในเรื่องของความไว้วางใจ คุณจะเชื่อใครมากกว่ากัน ระหว่างสถาบันรัฐบาล กับกลุ่มผู้แจ้งเบาะแสที่ยอมเอาชีวิตมาเสี่ยง นี่คือจุดที่ทำให้เรื่องนี้มันซับซ้อนและน่าติดตามมากค่ะ
แล้วเรื่องนี้มันจะไปจบลงตรงไหนครับ เบอร์เชตไม่ได้แค่เดินสายให้สัมภาษณ์ไปเรื่อยๆ ใช่ไหมครับ เขามีการเคลื่อนไหวที่เป็นรูปธรรมในสภาบ้างหรือเปล่า
มีแน่นอนค่ะ และนี่คือส่วนที่ยกระดับเรื่องนี้จากการเป็นแค่ทฤษฎีสมคบคิด ไปสู่การต่อสู้ทางการเมืองอย่างเต็มรูปแบบ ตอนนี้เบอร์เชตและกลุ่มสสที่มีความคิดเห็นตรงกันกำลังผลักดันกฎหมายที่ชื่อว่า U A P Disclosure Act หรือกฎหมายการเปิดเผยข้อมูลปรากฏการณ์ผิดปกติที่ไม่สามารถระบุได้
แค่ชื่อกฎหมายก็ฟังดูจริงจังมากแล้ว เป้าหมายของมันคืออะไรครับ
เป้าหมายหลักของกฎหมายฉบับนี้ คือการบังคับให้หน่วยงานรัฐบาล โดยเฉพาะกระทรวงกลาโหมหรือเพนตากอน และหน่วยข่าวกรองกลางต่างๆ ต้องรวบรวมและส่งมอบเอกสารข้อมูลทั้งหมดที่เกี่ยวกับ ยู เอ พี ให้กับคณะกรรมการอิสระชุดหนึ่ง เพื่อตรวจสอบและพิจารณาว่าจะเปิดเผยข้อมูลอะไรสู่สาธารณะได้บ้าง มันคือความพยายามที่จะงัดข้อมูลออกมาจากตู้นิรภัยของรัฐบาลนั่นเองค่ะ
แสดงว่านี่ไม่ใช่แค่เรื่องเล่าสนุกสนุกๆแล้ว แต่มันกลายเป็นความขัดแย้งเชิงนโยบายจริง ๆ ระหว่างฝ่ายนิติบัญญัติกับฝ่ายความมั่นคง
ใช่เลยค่ะ นี่คือการต่อสู้เพื่อแย่งชิงอำนาจในการควบคุมข้อมูล มันสะท้อนถึงความไม่ไว้วางใจที่ฝังรากลึกระหว่างสภาคองเกรสกับเพนตากอนสำหรับเบอร์เชตเขาเชื่อว่ารัฐบาลสหรัฐได้โกหกประชาชนเรื่องนี้มานานหลายสิบปีแล้ว การเคลื่อนไหวของเขาจึงเป็นการต่อสู้เพื่อความโปร่งใส ไม่ว่ากฎหมายฉบับนี้จะผ่านหรือไม่ก็ตาม มันก็ได้สร้างแรงสั่นสะเทือนครั้งใหญ่ทำให้สังคมต้องหันมามองประเด็นนี้อย่างจริงจังแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อน
โอ้โห ยิ่งคุยยิ่งเงึบนะครับ จากเรื่องฐานทัพเอเลี่ยนใต้ทะเล กลายเป็นเรื่องการต่อสู้ทางการเมืองไปแล้ว งั้นขอสรุปภาพรวมทั้งหมดอีกครั้งนะครับ วันนี้เราได้เจาะลึกคำกล่าวอ้างของสสทิมเบอร์เชตเกี่ยวกับฐานทัพต่างดาวใต้ทะเล เราได้พูดถึงเทคโนโลยี Transmedium Craft ที่ท้าทายกฎฟิสิกส์ หลักฐานคำบอกเล่าจากนายพลเรือ แต่ในขณะเดียวกันเราก็ได้ชี้ให้เห็นถึงจุดอ่อนสำคัญ คือการขาดหลักฐานเชิงประจักษ์ และท้ายที่สุดเรื่องราวทั้งหมดนี้ได้นำไปสู่การต่อสู้ทางการเมือง ผ่านการผลักดันกฎหมายเปิดเผยข้อมูล ยู เอ พี
นอกเหนือจากคำถามพื้นฐานที่ว่าฐานทัพเหล่านี้มีอยู่จริงหรือไม่ ลองมองในอีกมุมหนึ่งว่าเรื่องราวนี้กำลังบอกอะไรเกี่ยวกับโลกของเราเอง มันบอกว่าพื้นที่ส่วนใหญ่ของดาวเคราะห์ที่เราอาศัยอยู่นี้ยังคงเป็นปริศนา และอาจจะสามารถซุกซ่อนความลับที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ไว้ได้โดยที่เราไม่เคยรู้มาก่อนเลย และที่สำคัญกว่านั้น บางทีคำถามที่เราควรถามอาจมิใช่แค่ว่า มีอะไรซ่อนอยู่ในมหาสมุทร แต่อาจจะเป็นมีอะไรซ่อนอยู่ในเอกสารลับของรัฐบาล
อืม น่าคิดนะครับ
ในยุคที่ข้อมูลข่าวสารท่วมท้น แต่ความจริงกลับดูเหมือนจะหาได้ยากขึ้นทุกที เราจะตัดสินใจเชื่ออะไร และเราจะเรียกร้องความโปร่งใสจากผู้มีอำนาจได้อย่างไร บางทีความลับที่น่าค้นหาที่สุด อาจไม่ได้อยู่ลึกลงไปใต้ทะเล แต่อยู่เบื้องหลังประตูที่ปิดสนิทในศูนย์ราชการก็ได้ค่ะ